ลางดีลางร้ายในพงศาวดาร หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลังน้ำพระเนตร กาบินมาเสียบยอดพระเจดีย์ตาย โชคลางเป็นความเชื่อในสังคมไทยมาแต่ครั้งอดีต พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2555 ได้ให้ความหมายของคำว่าลางไว้ว่า สิ่งหรือปรากฏการณ์ที่เชื่อกันว่า จะบอกเหตุดีหรือเหตุร้าย เช่น ผึ้งทำรังทางทิศตะวันออกของอาคาร เชื่อกันว่าเป็นลางดี แมงมุมตีอกว่าเป็นลางร้าย ทั้งยังเชื่อกันว่าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้าน ตาซ้ายกระตุกจะมีเคราะห์ แต่ถ้าตาขวากระตุกจะโชคดี นกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้าย ถ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆ อย่าไปไล่ ถ้าไปเรียกว่าเหี้ยก็จะโชคร้าย ถ้าช้อนชนกันในวงกินข้าวจะมีแขกมาหา สาวโสดร้องเพลงในครัวจะได้ผัวแก่ ตัดผมวันพุธจะทำให้อัปมงคล ออกจากบ้านให้ก้าวเท้าขวาออกก่อน จะมีโชคดีมีชัยไปตลอดวัน ในพงศาวดารก็บันทึกลางดีลางร้ายไว้มาก อย่างตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จะไปทำศึกกับพระมหาอุปราชา พงศาวดารบันทึกไว้ว่า เมื่อเวลา10 ทุ่ม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสุบินนิมิต ว่าน้ำนองท่วมป่า มาฝ่ายพระประจิมทิศ ลุยชนที เที่ยวไปพบมหากุมลีตัวใหญ่ ได้สัพปยุทธนาการ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประหารกุมพีตายประทมตื่น ขณะนั้นตัดให้โหรทำนาย พระโหราธิบดีกราบทูลทำนายว่า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวง จะได้ซึ่งมหายุทธหัตถี แต่ทว่าพระองค์จะมีชัย จะไล่ประหารปัจจามิตรข้าศึก พระสุบินว่าเที่ยวลุยกระแสน้ำ ทั้งตอนกำลังยกทัพหลวงออกไป พงศาวดารจะบันทึกไว้ว่าทรงเครื่องสำหรับกราดกรนยุทธศัพท์เสร็จ เสด็จยังเกยคอยเลิกทอดพระเนตรเห็น พระสารีริกบรมธาตุเสด็จปาฏิหาริย์ ช่วงเท่าผลส้มเกลี้ยง มาแต่ทักษิณทิศเวียนเป็นทักษิณาวัตร แล้วเสด็จผ่านไปอุดรทิศ ทรงปิติสร่านไปทั้งพระองค์ ยกพระหัตถ์ถวายทัต นัตคสะโมทาน อธิษฐานขอสวัสดิชัยแก่ปรปักษ์ ฝ่ายพระมหาอุปราชาเมื่อเคลื่อนทัพมากลางทางก็พบลางเหมือนกัน ดังความว่า รุ่งขึ้นพระมหาอุปราชา ก็เสด็จกรีธาทัพหลวงมาโดยมัคคาวิถี เพลาบ่ายแล้ว3 นาฬิกา บังเกิดวายุรัมภวาตพัด หวนหอบธุลีฟุ้งผันเป็นกงจักร กระทบถูกมหาเสวตฉัตรกันมาหลังพระคนทานพับลง พระมหาอุปราชาทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ตกพระทัย และแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามลางนั้น ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตอนพิธีพระบรมราชาภิเษกก็เกิดลางเหมือนกัน มีน้ำที่มีกลิ่นหอม หลั่งลงมาจากเพดานในโรงพระราชพิธีดังความว่า ในวันแรก ตั้งพระราชพิธีนั้นเพลาค่ำแล้วประมาณค่ำ2 ทุ่ม มีพระสุคนโททกขาวบริสุทธิ์ ตกลงมาแต่เพดานในโรงพระราชพิธีเป็นอัศจรรย์ ในรัชสมัยของพระองค์จึงรุ่งเรือง เมืองสยามส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่ว ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เกิดลางดีเหมือนกัน แต่ไปเกิดกับพระเจ้ากรุงหงสาวดีตะเบงชเวตี้มีความว่า ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าหงสา ทอดพระเนตรดูบนอากาศ เห็นดวงอาทิตย์แจ่ม ดวงหมดเมฆหมอก แล้วคิชราชบิน นำหน้าทัพ ครั้นเห็นสุภนิมิตราชฤกษ์ ดังนั้นก็ให้ลั่นค้องชัยอุโคเตสัง อึงอินทเพรีขึ้นพร้อมกัน ก็ตรัสให้ขับพล ทัพสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ คิชราชที่มาบินนำหน้าทัพนั้นก็คือแร้ง ซึ่งในความเชื่อของคนไทย เป็นนกที่นำมาซึ่งความอัปมงคลเหมือนนกแสก แต่ในอีกความหมายหนึ่งหมายถึงนกที่บินหาเหยื่อด้วยความหวัง เหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือที่เราต้องสูญเสียพระสุริโยไทย ในปลายรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ได้เกิดนิมิต ที่เป็นลางบอกเหตุเรื่องร้าย ดังมีบันทึกไว้ว่า ศักราช 866 ปีชวด หรือปีพุทธศักราช 2047 ครั้งนั้นงาเบื้องผาช้างต้นเจ้าพญาปราบ แตกออกไป อันหนึ่งในเดือน 7นั้นคนทอดบัตรสนเทศครั้งนั้นให้ค่าขุนนางเสียมาก ศักราช 867 ปีฉลู สัปตศกน้ำน้อยข้าวตายฝอยสิ้น อันหนึ่งแผ่นดินไหว เกิดอุบาทหลายประการ ศักราช871ปีมะเสงเอกศกในพาราราตี ภาคเห็นอากาศเป็นนิมิต เป็นอินทนูแต่ทิศหรดี ผ่านที่สภายับมีพันสีขาว อยู่มาณวันหนึ่ง 12 สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าเสด็จสวรรคต อยู่ในราชสมบัติ 34 ปี ในคราวที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกทำลายอย่างย่อยยับ ก็มีลางบอกเหตุที่หลวงพ่อวัดพนัญเชิง หลั่งน้ำพระเนตรไว้ว่า พม่าล้อมกรุงอยู่ครั้งนั้นนานถึง2 ปีเศษ ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยอาสาออกรบแตกยับเยินเข้ามา ที่สุดจนขุนนางจีนขุนนางแขกขุนนางฝรั่ง ขุนนางมอญขุนนางลาวและนายโจรนายซ่อง ก็ชวนกันออกอาสาตีกองทัพพม่า ที่ล้อมกรุงทั้ง8ทิศก็มิได้ชนะ พม่ากลับฆ่าฟันล้มตายแตกเข้ามาทั้งสิ้น ด้วยอายุแผ่นดินกรุงพระนครศรีอยุธยาถึงกาลคาด จึงอาเพศให้เห็นประหลาดเป็นมิตร พระประธานวัดเจ้าพนัญเชิงน้ำพระเนตรไหลลงมาจนพระนาภี ในวังวัดพระศรีสันเพชรนั้น พระบรมไตรโลกนาถพระอุระแต่ ดวงพระเนตรตกลงมาอยู่ที่ตักเป็นอัศจรรย์ พระเจดีย์วัดกราชาปุรณะนั้น กาบินมาเสียบตายบนปลายยอดโดยอาเพศ อันหนึ่ง รูปพระนเรศเจ้ากรงแสงใน กระทืบพระบาทสนั่นไปทั้งสี่ทิศ อากาศก็วิปริตไปต่างๆนานา บอกเหตุบอกลางจะเสียกรุง ตอนนี้กรุงรัตนโกสินทร์ก็กำลังเปลี่ยนถ่ายอำนาจทางการเมือง ใครจะมาเป็นรัฐบาลใหม่ก็ยังลุ้น จะมีลางบอกเหตุหรือยังก็ไม่แน่ชัด แต่เริ่มเห็น น้ำไหลไฟสว่างแล้ว คงจะรุ่งโรจน์สมใจ